สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการคนมีองค์
คนมีองค์
วันนี้เสนอตอน
เอ่อพ่อหมอชีวกโกมารภัจจ์สำหรับคนที่เป็นโรคเยอะๆนะ เป็นโรคมากๆเนี่ย เราก็ มีคนมาถามผมว่าเนี่ยอาจารย์ผมเนี่ยมีโรคเยอะควรจะทำยังไง มันมีหลายโรคนะโรคในที่นี้ก็คือโรคที่เกี่ยวกับภายนอกก็คือโรคที่เกี่ยวกับว่าเป็นโรคแบบ เออเป็นหนองเป็นฝี หรือว่าเป็นโรคที่เกี่ยวกับว่ารักษายากๆโรคมะเร็ง โรคอะไรร้ายๆต่างๆโรคไตโรคอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นวันนี้จะมาคุยถึงเรื่องพ่อหมอชีวกโกมารภัจจ์นะก็เนี่ยทำจิตนบนอบน้อมต่อท่านนะครับแล้วก็วันนี้เรามาพูดเพราะว่าหลายๆคนบอกว่าทำยังไงถึงจะแบบว่ารักษาโรคนี้ให้หายได้หรือว่าบูชาโรคยังไงทำไมมันมีโรคเยอะจังโรคที่มันเกิดจากกรรมทั้งหลายนะ ก็เหมือนกับว่าเราก็พูดกันตรงๆนะว่าเวลาบูชาพ่อหมอชีวกโกมารภัจจ์เนี่ยให้จุดธูปนะครับเก้าดอกนะ แล้วเอาน้ำเปล่ามาวางและอธิษฐานจิตถึงท่าน เวลาเราทำน้ำมนต์เนี่ยถามว่ามันมีความรู้สึกยังไงเวลาทำน้ำมนต์เนี่ยคือเวลาเราสวดบูชาท่านก็ตามหรือเวลาทำอะไรก็ตามถ้าว่าเรามีจิตแบบเรียกว่ามีจิตนอบน้อมต่อท่านจริงๆแล้วก็มีจิตไม่สงสัยในท่านอ่ะ เอ่อเรื่องบารมีในการรักษาโรคอ่ะจะไปหายเป็นปลิดทิ้งถือว่าเป็นหนึ่งในหมอแพทย์แผนโบราณแท้ๆการจะรักษาได้ก็คือวิธีนี้คือ เป็นวิธีอาราธนาถึงท่านแค่เพียง พุทธังอาราธนังธรรมังอาราธนังสังฆังอาราธนานังตั้งนะโมสามจบนะแล้วพุทธังอาราธนังธรรมังอาราธนังสังฆังอาราธนานังและอาราธนานะถึงพ่อหมอชีวกโกมารภัจจ์เอ่ยชื่อเอ่ยนามถึงสามครั้งแล้วก็จุดธูปแล้วปักธูปไว้ข้างหน้าเสร็จแล้วก็มีเครื่องไหว้อย่างน้ำอะไรเงี้ยอย่างหมากพลูวางไว้นะแล้วก็น้ำเปล่าวางไว้แล้วก็น้ำเปล่าขวดหนึ่งขนาด หนึ่งจุดห้า เพื่อจะเอามารักษาโรคภัยไข้เจ็บ ที่เรามาทำตอนนี้ก็เพราะมีคนบอกว่าเป็นโรคเยอะไม่มีเงินจะไปโรงพยาบาลทำยังไงดีอาจารย์ก็คืออันนี้เป็นการแนะแนวทางชั้นต้นให้ฟังนะสำหรับคนที่มีจิตใจเข้มแข็งนะจิตใจเข้มแข็งจิตใจที่เรียกว่าเอ่อ สามารถแบบหารูปบูชาเนี่ยติดต่อเช่าบูชาได้ที่ท่านอาจารย์โอนะใครต้องการตรวจองค์ตรวจเทพนะ ติดต่อได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า นะ และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก ครับนะก็ ทำทำไมถึงมาทำตอนพ่อหมอชีวกโกมารภัจจ์ก็เพราะว่าท่านเนี่ยเป็นเลิศนะครับด้านการรักษาผมเลยบอกว่าถ้าคุณจะแบบเหมือนกับว่าย่นย่อย่นย่อระยะทางระหว่างท่านกับเราเนี่ยควรจะมีรูปปั้นเอาไว้บูชารูปปั้นแบบเนี้ยนะแบบเนี้ยแล้วจุดธูปสามดอกและรัตนานะตั้งนะโมสามจบแล้วระลึกนึกถึงนะครับท่านเสร็จแล้วเอาน้ำเปล่ามาวางไว้น้ำเปล่าขนาด
อืม
หนึ่งจุดห้า ซึ่งท่านอาจารย์โอ้เนี่ยพูดตรงๆนะ
เอาลงไหมเอาลงไหม
ก็เนี่ยน้ำเปล่าประมาณเนี้ยนะซึ่งเรามาจุดธูปเนี่ยขนาดเนี้ยแหละแล้วเราเอามาจุดธูปประมาณเก้าดอกแล้วก็ระลึกนึกถึงท่านพอนึกถึงนึกถึงท่านเสร็จนึกถึงท่านเสร็จแล้วเนี่ยพอหมดหนึ่งก้านธูปเนี่ยเราเอาน้ำนั้นมาดื่มได้เลยอ่ะนะเก็บได้เลยนะเนี่ยก็ถือว่าเป็นการรักษาโดยตรงนะแต่ว่าแค่เพียงว่าเป็นการรักษาผ่านน้ำก็ต้องสวดสวดอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุกโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติก็คือนึกถึงพระพุทธเจ้าผู้เป็น
ต้องสวดมนต์ อืม
ท่านเป็นแพทย์ประจำตัวพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นท่านท่านย่อมมีความเคารพในพุทธเจ้าโดยธรรมชาติอยู่แล้ว
อืม
แล้วท่องอย่างเงี้ยเก้าครั้งอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุกโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอันนี้คือแบบเป็นการรักษาโรคชั้นต้นนะซึ่งท่านอาจารย์โอเนี่ย ได้ลองมาแล้ว
ไม่ไม่ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
นะ นะเอาผมพูดตรงๆเพราะว่า
ลองลองมาแล้วลองเรื่องอะไรลองตอนไหน
ก็คือเหมือนเหมือนจุดธูปเนี่ยเวลาเราจะทำอะไรก็ต้องจุดธูปบูชาใช่ใช่
อ๋อใช่แต่ตอนนั้นไปที่วัดเลยแต่ตอนนั้นไปที่วัดเลย
แล้วโรคหายจริงนะโรคหายจริง
ก็จุดธูปขอท่านไง นะที่นั่นน่ะก็บอกได้ไหมวัดอะไร
อ่าอ่าอ่าได้
วัดอินทระอะไรนะอินทระอะไร
อินทรวิหารที่นั่น
เออ
ที่นั่นจะมีรูปปั้นพ่อหมอชีวกโกมารภัจจ์แต่ว่าถ้าพูดจริงๆเนี่ยถ้าคุณจะ
บาง เขาเรียกนะบางขุนพรหม
เอ่อถ้าท่านอยากจะบูชากับท่านอาจารย์โอก็ติดต่อท่านอาจารย์โอได้โดยตรงเหมือนกันนะรูปปั้นเนี้ยนะ
อืม
อันนี้ของท่านอาจารย์โอของสำประจำสำนักอาจารย์โอนะครับนะ
นะซึ่งมีอาจารย์ท็อปนะคะเป็นผู้ปลุกเสกเบิกเนตรนะคะ
นะก็วันนี้ก็มาเล่าว่าทำไมแบบบางคนเนี่ยเป็นโรคเยอะเป็นโรคเยอะเพราะมันเป็นกฎแห่งกรรมเก่า แล้วพอหมอชีวกโกมารภัจจ์เนี่ยถามว่ามาได้ไหม
อืม
ถึงร่างกายจะสูญสิ้นนะครับแต่จิตดำรงอยู่นะครับนะจิตดำรงอยู่
อืมเพราะท่านเป็นพ่อหมอนะคะ
นะ อืม
พ่อหมอยานะคะใน สมัยก่อนซึ่งท่านก็มีจิตวิญญาณที่สามารถที่จะแบบว่าช่วยเหลือผู้คนที่แบบว่ามาขอท่านว่าให้หายจากโรคนะแล้วก็อ่ะบูชาไปเนี่ยพร้อมกับนำน้ำมาตั้งนะคะแล้วก็จุดธูปกี่ดอกนะอาจารย์ท็อป
เก้าดอกครับนะ
เก้าดอกนะคะแล้วสวดบูชาอิติปิโสกี่จบคะ
เก้าจบแล้วตั้งนะโมตั้งนะโมก่อนแล้วก็บอกแล้วก็เอ่ยนามมาพ่อหมอชีวกโกมารภัจจ์นะแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานก่อนนะตั้งจิตอธิษฐานว่าขอให้ช่วยรักษาโรคให้ลูกด้วยนะแล้วก็ปักไว้หมดหนึ่งก้านธูปแล้วเอาน้ำนั้นดื่มกินได้เลยขนาด
เก้าจบนะคะ อืม
หนึ่งจุดห้า
ค่ะ
นะอันนี้เรามาทำไว้ให้ดูชั้นต้นเฉยๆว่าเนี่ยพ่อหมอชีวกโกมารภัจจ์เนี่ยโดยจริงเนี่ยเอ่อท่านเนี่ยใครที่แบบเป็นหลายๆโรคโรคไตเบาหวานความดันหรือเป็นหลายๆโรครวมกันเนี่ยโรคเนี่ยมันเกิดจากสภาวะกรรมนะกรรมกรรมในอดีตชาติซึ่งเขาเป็นเขาเกิดมาเนี่ยแล้วเขามาเราต้องมาชดใช้เขาการชดใช้เขาเนี่ยบางทีเนี่ย เขาเป็นหลายๆโรคมากๆก็มันทรมานพอทรมานมากๆเนี่ยมันมันมันรู้สึกไอ้มันรู้สึกลำบากใจเพราะฉะนั้นน่ะก็บูชาท่านได้สวดท่านได้
ค่ะ โรคเรื้อรังอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่โดยจริง
อาจารย์เท่าแล้วอย่างนี้ได้ทุกเพศทุกวัยไหมคะ
ทุกเพศทุกวัยไม่
อืม
ไม่มีไม่มีข้อห้ามนะครับเพราะว่าพ่อหมอโกมารภัจจ์เนี่ยพ่อหมอชีวกโกมารภัจจ์เนี่ยถ้าพูดจริงๆแล้วว่าถ้าพูดแล้วว่าท่านเนี่ยเป็นผู้มีบารมีมากและอีกอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งก็คือปัญหามันก็คือว่าคนเนี่ยที่แบบว่าหมดที่พึ่งทางใจไม่รู้จะไปรักษาที่ไหนไม่รู้จะทำยังไงและไม่รู้ว่าชีวิตเนี่ยจะเดินทางไปหาหมออีกสักกี่หมอถึงจะหายเพราะฉะนั้นก็มีทางเดียวนะครับที่จะ ได้ก็คือว่าก็ต้องลองลองเพื่อรักษาคือต้องหนึ่งต้องเชื่อพุทธเจ้าสุดหัวใจสองต้องเชื่อในแพทย์ชีวกหมอชีวกมารภัจจ์นะถึงจะทำการบูชาหุ่นพวกนี้ได้ถ้าถ้าบูชาหุ่นนี้ได้แล้ว เออบารมีของท่านเนี่ยจะมาเต็มพอมาเต็มอ่ะเราจะสามารถรักษาได้นะครับนะ
อืมแต่แต่ก็อันนี้นะคะต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์ด้วยไม่ใช่ว่าคุณแบบว่าเป็นโรคเบาหวานแล้วคุณจะแบบความดันแล้วคุณจะแบบว่ามาขออย่างเดียวแล้วดื่มน้ำอย่างเดียวโดยที่ว่าคุณไม่กินยาลดน้ำตาลในเลือดไม่กินยา
คืออืม
เอ่อคุมความดันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์ท็อปต้องกินยาหมอด้วยนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าตรงนี้เป็นเรื่องของกำลังใจมากกว่าแล้วก็ความเชื่อ
ความเชื่อ
ใช่คือต้องดูแลตัวเองด้วยดูแลรักษากับหมอที่โรงพยาบาลด้วย นะคะ อาการก็จะดีขึ้นเป็นตามลำดับนะคะถ้าบางคนเนี่ย คืออะไรรู้ป่ะด้วยพฤติกรรมหลายๆอย่างเนี่ยกินยาไปด้วยมันก็ไม่หายนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณกินยาไปด้วยแล้วบูชาแล้วทำน้ำมนต์ด้วยการ
อืมอืมอืม
เอ่อ สักการะบูชาอะไรคะอ่าปู่ชีวกมารภัจจ์ใช่ไหม คุณก็สามารถที่จะหายได้เร็วขึ้นนะคะ
อืมอืม
อันนี้อันนี้เป็นความเชื่อนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการชมด้วย
เอาละนะสำหรับรายการในรอบนี้ก็เราก็จะไปแล้วติดต่อเช่าบูชาตรวจองค์ตรวจเทพหรือจะดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่
อืม
Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะครับเบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก ครับ
แต่จะบอกว่าถ้าเกิดว่าอ่าคุณเชื่อนะคะในพุทธคุณของท่านนะอ่ะอันเนี้ยคือมันเป็นความเชื่อตั้งแต่สมัยโบราณมาแล้วอันนี้ก็คือเป็นความเชื่อที่แบบว่าเขาสืบต่อกันมาอาจารย์ครับ
คือ คือถ้าเป็นแพทย์แผนโบราณหรือเป็นแพทย์ที่มีมีความเชื่อเหล่านี้เขาจะบูชาท่านถามว่าบูชาท่านเพื่ออะไรเพื่อรักษาโรคอันนี้คือเราบอกบอกเคสไว้เฉยๆว่า
อืม ค่ะ อืม
ก่อนที่เราจะกินยาอะไรก็ตามเราควรเอายานะมากองไว้หน้าหุ่นท่าน พอกองไว้เสร็จแล้วอ่ะก็ค่อยๆสวดอิติปิโสภควาบูชาคือบูชาพุทธเจ้าเสร็จเนี่ยแล้วขอบารมีพ่อปู่ชีวกมารภัจจ์ยาพวกนั้นก็จะเปลี่ยนเป็นยาทิพย์ยาทิพย์ในที่นี้คือยาที่เอาไว้รักษาโรคถึงแม้เรากินเนี่ยถึงแม้เป็นยาแผนปัจจุบันแต่ถ้าเราเราไว้รักษาโรคเราตั้งจิตอธิษฐานเนี่ยบารมีของท่านก็คุมลงมาได้ที่ยาโดยตรงนะอันนี้คือเราเรากล่าวไว้เฉยๆเอาละนะสำหรับรายการในรอบนี้ก็เชื่อได้แต่อย่างงมงายแต่ว่า บางอย่างเนี่ยมันก็ต้องรักษาด้วยกำลังใจด้วย
อืม
หลายๆอย่างเพราะบางทีมันมีความลำบากหลายอย่างในร่างกายบางทีความเจ็บปวดป่วยต่างๆเนี่ย จำเป็นต้องรักษาและมันไม่ใช่รักษาแต่ภายนอกภายนอกนี่คือ
ค่ะ
ยานะภายในนี่คือความเชื่อเรื่ององค์ท่านนะครับนะเพราะผมเชื่ออย่างนี้มากกว่าเพราะว่าอย่างน้อยท่านก็คือครูแพทย์แผนโบราณนะ
ค่ะ
ครูแพทย์แผนโบราณยาสมุนไพรทุกอย่าง ท่านรับรู้หมดนะไปแล้วนะครับนะสวัสดีครับ